ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเปิดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร รอยทางเจริญธรรม ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอพระประวัติ สมเด็จพระสังฆราช วัดเทวสังฆาราม พระอารามหลวง อำเภอเมือง กาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร รอยทางเจริญธรรม โดยมีดร.ธีรชัย ชุติมันต์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี และประธานคณะกรรมการพัฒนาหอพระประวัติกล่าวต้อนรับ และนางสมมาตร คำถนอม วัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานพร้อมด้วย นางสาวรังสีมา ลัทธนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายวุฒิพงศ์สุภควนิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธี สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า พระฉายาว่า สุวัฒโน พระนามเดิม เจริญคชวัตร ทรงมีพระชาติภูมิ ณ จังหวัดกาญจนบุรี โดยวัดเทวสังฆารามเป็นสถานที่บรรพชาอุปสมบทและประดิษฐานพระอัฐิของพระองค์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงมิได้ปฏิบัติพระองค์อันเป็นคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ทรงมีคุณูปการเป็นอเนกอนันต์ต่อสังคมและประเทศชาติอาทิ ด้านพระพุทธศาสนาทรงดำเนินการสร้างและอุปถัมภ์วัดมากมาย ด้านการศึกษาทรงสร้างโรงเรียนอุปถัมภ์โรงเรียนที่ยากจน ด้านการรักษาพยาบาลพระองค์ทรงดำเนินการจัดสร้างโรงพยาบาลขึ้นหลายแห่งรวมทั้งสร้างตัวอาคารสำหรับรักษาผู้เจ็บป่วยในโรงพยาบาลต่างๆ ด้านการต่างประเทศทรงเป็นองค์อุปถัมภ์การสร้างวัดในต่างประเทศ ด้านพุทธศาสนาเพื่อพุทธศาสนิกชน ชาวไทยในต่างแดน รวมทั้งพุทธศาสนิกชนต่างชาติอีกด้วย นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่พระองค์ท่าน ซึ่งเป็นชาวกาญจนบุรีได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ให้ดำรงตำแหน่งเป็น สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยกิจกรรมจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูป พร้อมทั้งชมนิทรรศการพระประวัติพระเกียรติคุณ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ชมนิทรรศการไนท์มิวเซียมภายในอาคารหอพระประวัติ และตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป เชิญร่วมชิมช็อปอาหารไทย อาหารพื้นบ้านผลิตภัณฑ์พื้นถิ่น ตลาดวัฒนธรรมเพิ่มสุข ตลาดย้อนยุค สวนสนุกร่วมสมัย พร้อมทั้งการแสดงพื้นบ้านณลานวัฒนธรรมสร้างสรรค์ การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย การแสดงเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ประกอบแสงสีเสียง สื่อผสมชุด กตัญญูตา ผ้าอาสนะ ความรักที่ทรงมีต่อพระมารดา และการฉายภาพยนตร์เก่าเล่าเรื่องเมืองกาญ เมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์อีกด้วย